มีแบบว่าท้ายๆวงเยอะเหมือนกันนะท้ายๆลายเครื่องบินวงยังไม่มาโทษที
ต้องเฮ้ยแล้วใครมาลงแหลมอยู่ตรงนี้ฮะดรอน
เฮ้ย มาเอารถแต่ว่าโดนยิง
หนีก่อนเพนก่อนอุ้ยใครอีกหนึ่งล่วงเลย
เรียบร้อยตู่ตี
โอ้โห แล้วเพื่อนมาไม่ทันนะอย่างนี้
โอ้จบเลยค่ะ first blood ค่ะจากต้วน
โอ้โห เรียบร้อยฮะมาถึงก็ล่วงเลยนะมาเอารถแต่ว่าแม่เขามาเอาปืนนะ
โอ้โหเมื่อกี้เก็บไวมากนะคือพอหยิบปุ๊บแล้วยิงต่อเลย
ยิงซะเลย ใช่ ถูกต้องฮะ
โอ้โหตัดไปได้1ก่อนเลยค่ะ Eagle Esport ต้วน
มาอย่าง
first blood
รวดเร็วนะ first blood แรกครับผม ได้ไปแล้วครับตัดมาที่มุมนี้โอ้โหอย่าบอกนะว่ายิงสอยล่มทางด้านของเต็มนาย อุ้ยแล้วออกรถไปเอาเลยฮะ โอ้โหรู้ว่าเขาลงมาโล่งๆนะได้ปืนก่อนได้รถก่อนแล้วไปเลย ตัดก่อนหนึ่ง
แลมโบ้ปะเนี่ยแล้วออนเซนโอ้โห จิตใจทำด้วยอะไร
โอ้โหถือว่าเฉียบนะตรงนี้
เอารถชน
<laughs> เต็มเอนเตอร์เทนเมนต์
ใช่อ่ะ จะซ้ำแต่ก็เอาไอเคยิงแล้วกัน
นะ
มาแล้วเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์มาเหมือนกันส่งมาดี
เป็นระยะทางที่เขาต้อง move ไปฟาร์มเมืองของตัวเองด้วยฮะ แล้วแหมระหว่างทางก็แวะซะหน่อย แล้วแบบนี้ทางด้าน ของเซมนายก็จะโดนตัดลายรถไปด้วยนะ
ใช่ค่ะแต่มาตรงนี้ค่ะตัดมาที่โลแกนมี UMP อยู่ในบ้านแต่เขาขับรถมาได้ยินเสียงแล้วอยู่คนเดียวตอนนี้บอกเลยว่านอนเป็นงู เพราะว่าต้องรอรับนะเพราะเพื่อนไม่อยู่ด้วยคือเป็นการลงแยกแล้ว1-2จะเป็น1
ใช่ฮะ
รุม 2มีเพื่อนมาเติมแล้วเป็น3-1โอ้โห
โอ้โห 4-1 ไปเลยฮะช็อตนี้
โอ้ยเราพยายามนี่ไงเราเหมือนจะเห็นนะ
อุ้ยแต่เหมือนเขาจะเช็คหลังนู้น
เฮ้ย อ๋อไปเช็คหลังนู้นไงโอ้ยแล้วโลแกนนิ่งไว้ลูกอย่าหายใจอย่าหายใจ ตรงนี้ห้ามฮึบ
โดดเข้ามาสักหน่อยหนึ่งคน
อาจารย์เอ๋ต่อมาคนเดียว สินี่
ใจ
จ้าเอ๋ตัวเองเอ้าแล้วเขาใช้ช็อตกันพอดีเรียบร้อยโลแกนตัดออกจากเกมไป
เอ้า โอ้โหนี่ซิ่วครับผมสะบัดกลับมาช็อตนี้สวยๆเลยฮะ โอ้ไปได้ทางด้านของดีฟินิตี้ฮะลงมาคนเดียวมุมนี้ นี่เสียหายไปตั้งแต่ต้นเกมฮะช่วงต้นเกมนี่หายไปแล้วทั้งหมด3คนนะก็คือทางด้านของ NFT ฮะอินฟินแล้วก็เซมไนนั่นเอง เลโพบอยฮะ มีแวะส่ง damage นิดหน่อยครับผมแล้วอยู่คนเดียวน่าจะต้อง move กลับไป regroup กับเพื่อนนะ
ใช่ค่ะตรงนี้โหมาแล้วไงขับรถชนกันค่ะเอาเตอร์กับบล็อกเกมมิ่งแล้วดีซาเวียพยายามยิงสแปมไปแต่ว่าก็มีบล็อกเกมมิ่งอยู่ใกล้ๆเอาเราไปน้องมาได้แล้วเราเอาเตอร์ก็อยู่ใกล้ๆเหมือนกันแล้วมาเหมือนจะมาเคมอ้าวตัวโดนสวนไปเอาเตอร์โปเตโต้
โอ้โห3 ทีม เอ้า จากดีเซเวียเป็นคนโดนล้อมนะกลายเป็นหวานเลยฮะ fight นี้มาแจมแน่นอนยังไงแล้วทิสมีครับไปได้หน้าแฟนติกก็น็อกดาวน์ไปมุมนี้ โอ้แล้วเหมือนจะอยู่2-2อะ
เฮ้ยแล้ว
ไง
แลกกันไปแต่ว่ามีคนค้ำให้ข้างนอกแต่พอเฮ้ยสวอนมาข้างหลัง
อุ้ยโดดมาเก็บเสียง โอ้โหแต่ว่าพลาดเองครับผมเก็บเสียงมาอย่างสวยนะ
โอ้โหบนบิด
เอาฮะกลายเป็นว่าตอนนี้เป็นทางด้านอัลเตอร์อีโก้แล้วที่ได้เปรียบแต่ดีเซเวียไม่ได้เข้ามาแจมนะ
เฮ้ยแล้ว reset ได้ค่ะเพราะมันเจอกับดีโอ้โห
เอามีงานเข้าเหมือนกัน โอ้โห ก็ว่าทำไมเงียบๆไปแล้วลากมาได้มาหนึ่งแต่โดน trade คืนมาแฟรงกี้พยายามจะขึ้นมาแต่บูมก็โดน trade คืนเหมือนกันโอ้โหแล้วเหมือนเดบอทเหลือคนเดียวนะแต่ทางด้านของดีเซเวียฮะตอนนี้เหลือ2ยังไงเดบอทต้องเอาให้ฮะไม่งั้นก็จะเสียหมดนะทันที เนตลูกนี้ของแฟรงกี้
ง้างบอกเลยว่าง้างจะซ้ำให้ได้แต่ทริสมีค่ะไปเก็บน้องเฟนติกมาได้โอ้โหแล้วจูบกันจูบเหมือนเพื่อน
อุ้ย นี่มีเอา2เหรอ
แล้วไหลมาตรงนี้มี UMP ระยะใกล้ทริสมีน็อกโปเตโต้โอ้โหแล้วพยายามซ้ำแล้วไหลมาตรงนี้ทำให้เพื่อนจังหวะกระโดดจุกกระโดดจะซ้ำไม่ได้
อุ้ย ยังไงเก็บงานก่อนซะเลยหาเพื่อนไม่เจออุ้ยเดี๋ยวกระสุนจะหมดเอานะแล้วก็ reload จังหวะนี้ทิศมีแม่ไม่ออก
ทริสมี
ยังไงฮะ
ค่อยๆพยายามที่จะปิดเสียงแต่เขารู้ไงเรียบร้อย UMP
โอ้โหไม่ไหว นี่ฮะเป็นทางด้านของ Alter Ego ที่ชนะไปใน fight นี้ครับผมแล้วสามารถ reset ขึ้นมากับมี3คนนะอ้าวแล้ว GD ไปโดน The Infinity เข้าข้างหลังครับผมเรียบร้อยเลย
โอ้โหเติร์ดในเติร์ดในเติร์ดแล้วอินฟินิตี้ตรงนี้นูซี่บอกเลยว่า scout รัวๆนูซี่กับไปเก็บ GD มาตรงนี้สโตนก็ไปได้เก็บโฟลเวอร์เหมือนกัน
โอ้แล้วดู The Infinity เขาขับครับผม ได้ kill เสร็จปุ๊บอ้อมเลยฮะเข้าวงก่อนแล้วฮะ ยังไงแต่ว่า MELA ยังติดอยู่นะทางด้านหลังไม่แน่ใจว่าจะตามเพื่อนไปได้หรือเปล่าครับผม
แต่นูซี่เมื่อกี้มีรถนะน่าจะรอรับเพื่อนแต่ว่าเลวิสก็พยายามยิงสแปมไปแต่ว่าปิดมุมดีกว่าเพราะไม่รู้ว่าอินฟินิตี้มีกี่คนไง
ใช่ฮะ ถูกต้องครับผม
เผื่อแบบถ้าครบตี้เนี่ยโผล่ไปเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกัน
กลายเป็นว่า 5-6 ทีมเลยนะที่มา fight กันอยู่ตรงโซนสะพานเมื่อสักครู่ฮะปั๊มน้ำมันนะ ตัดไปที่หน้าของโฟร์ไลวอลฮะที่ตัดสินใจเข้าวงมาก่อนเลยฮะลากมาถึงทางด้านไพม็อกนั่นเอง ต่อไปครับผมอยู่ดูอะไรครับแล้วอ้าวไลแคนครับผมไม่ได้หลอดฮามแล้วไหลเข้ามาชิดจริงๆฮะมุมนี้สำหรับทางด้านของเซมนายแล้ววินทอเลสเดินเลยครับผมเพื่อนเปิดน็อกได้นะแล้วแมนพลังก็เจ็บเหมือนกันแล้วโทนี่เคเก็บทางด้านของหลอดฮามออกไปก่อน
อุ้ยแล้วดูง้างนางเกเนตเหมือนกันวินเทอร์เลสกับแมนพลังยังไงโอ้โห
โอ้ยแต่ว่าออกขวาไปหน่อย
ข้ามกัน
อุ้ยแต่มี damage ติดไปนะแต่ว่าวินทอเลสก็โดนเหมือนกันนะแล้วถอยออกมาก่อนไม่รู้ตำแหน่งที่ชัดเจนนะแล้วเอฟปี้ไปได้ออนเซนนะ น็อกดาวน์ไปโอ้โหเข้ามาชิดบ้าน
เฮ้ยแล้วดูปืน
โอ้โห
แลปปี้ใช้ UMP เก็บออนเซนออกไปแล้วเบวี่ไปโดนน็อกมาจากสกายโอลี่
โอ้โหไปโดน2ทางครับผมแต่เป็นเทนเมนต์แล้วสโตนนะไปได้ไซเลนครับส่งน็อกดาวน์ไปนี่ไงไมเนมพีปิดทางด้านของเบวี่ไปก่อนแล้วฮะเต็มเทนเมนต์จาก4คนครบนะโดนเข้ามาจากโฟร์ไลบอลแล้วโดนคอสมาจากบุรีรัมย์ด้วยฮะ
ใช่ค่ะแต่ตรงนี้แวมไพร์เจอกับ BN United แล้วเมื่อกี้เหมือนจะคาดกันไปตอนนี้ต้องบวกแล้วค่ะปุ๊กปา grenade ไปแต่โดน grenade สวนกลับมาเลือดหายไปนิดนึงปาสวนกลับไปอีกทีนึงเป็นการกดไปก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาแล้วมี smoke ปิดมุมไว้เพื่อที่จะฮิวน้ำขึ้นมาแล้วค่ะโปนยิงเคาะไปให้เพื่อนเดินได้
ยังไงดี
เพื่อนค่อยๆฉีกมาจะหาทางซ้ายมือแล้วไปโดนฟุก
ไอ้เลือดครึ่งหลอดนะอาจจะต้อง reset เลือดไปก่อนนะแต่ว่าเขาไม่ให้ reset ครับผมวาง option ไปนะแล้วนี่ไงไฟเผาทางด้านของฟุกทีเอสน็อกดาวน์ไปครับผมตอนนี้ มียืนค้ำอยู่คนเดียวนะก็คือทางด้านของชเวฟนั่นเองครับฟุกทีเอสน็อกไปแล้วเพื่อนอีก2คนเนี่ยไหลเข้าไปในเหมือนน่าจะไป scout พื้นที่ก่อนนะแต่ว่านี่ฮะต้องวนกลับมาช่วยฮะ
โอ้ แล้วฟุกโดนตัดออกจากเกมไปค่ะ แม็กซ์เลเวลเก็บไป แล้วตรงนั้น NFT ค่ะ มาเวลไปน็อกแมนพลังมาได้ แล้วสโตนพยายามค้ำให้จะหาสักคิวหนึ่งแต่ MR5 ไปได้มาแล้วตรงนี้รถระเบิด
ประเด็นคือสโตนใช้แค่ red dot เท่านั้นนะไม่มี scope ไกลครับผมแต่เจเวฟที่อยู่คนเดียวมุมนี้ยังเอาให้ฮะได้มาหนึ่งน็อกดาวน์นะแล้ววงเฟสที่4มาแล้วด้วยฮะแบบนี้ชุบไม่ได้แน่นอน
เฮ้ยแบบนี้เป็นผลดีกับแวมไพร์ค่ะ
ใช่ฮะ
แม็กซ์เหลือคนเดียวไปแล้ว จิมมี่ไปน็อก MR5 ที่เมื่อกี้ on fire อยู่เหมือนกัน แล้วไซเลนโดนโซนไปเลยค่ะ
โอ้โหลากตกรถเลยฮะตรงนี้ แม่จะเวฟเอาให้จริง
แค้ นมานานแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วขบุนโดนเหมือนกันเรียบร้อย BN United Esport
โอ้โหแต่ว่าเป็นศพให้กับทางด้านของบูโซนะ damage สุดท้ายนะ
โอ้
แม่ไม่ได้แต้มนี้ไป
เสียดาย
โอ้โหเอาคืน
ตัดมาตรงนี้ยังไม่ตีกันนะยูดูอาริแอนส์กับ Eagle Esport เนี่ยสักพักแล้ว
ครับผม
จนแวมไพร์เนี่ยตีเสร็จแล้ว
จริงเอาฮะเรียกได้ว่า play safe ทั้งคู่นะค่อยๆขยับเข้าวงกันไปครับแล้วอินฟินนะเหมือนจะมีงานหรือเปล่ามุมนี้ต้อง move เข้าด้วยกันทั้งคู่ครับกับอัลเตอร์อีโก้ nade เปิดไปแล้วฮะ1ลูกครับ
แล้ว nade อีกลูกยังไงทันนี่
เจอ
ยังไม่โดน แต่ว่าพลบีต้องฮิวคืนมา โปเตโต้จะปาคืนไปเหมือนกัน เป็นการสุ่มไปก่อนแต่แบทแมนไปเก็บน็อกเจ้าเวฟ แล้วสโตน
อุ้ย
trade คืนมาเป็นแบทแมนเอาไปยิงเพื่อนผมเหรอ แต่ว่าตรงนี้น็อกไปแล้วค่ะโปเตโต้
โอ้ เอาจนได้อะทางด้านของกรณีแล้วอ้าวทางด้านของแวมไพร์
โอ้โห แวบ NFT เก็บหมดทีมเลยค่ะแวมไพร์อีสปอร์ต
โอ้โหไม่แน่ใจว่าเหมือนจะเป็นโดนยิงรถระเบิดหรือเปล่าแบบนี้เพราะว่าทีเดียวหายหมดทีมนะแล้วลากมาเลยฮะกอทันนี่โอ้โหเดินไม่สนใจต้นไม้เลยฮะแล้วมาพีไฟเข้าไปใน smoke ก่อนเช็คยังไม่เจอใครแล้วเดินมาเห็นขาพอดีแล้วเรียบร้อยครับผม โอ้โหเดินช็อตเดียวหายหมดทีมเลยสำหรับอัลเตอร์อีโก้ครับผม
แล้วตรงนี้ NFT มาแล้วเหมือนกันค่ะ 5 elim นะ
นี่ฮะจบอันดับที่11ไปครับผมได้มา5 kill นะสำหรับอัลเตอร์อีโก้ครับ
ตัดมาที่ตรงนี้ค่ะ เป็นทีมที่ต้องการแต้มมากๆ DBD Don't Break ทีมลบปาเนตไปก่อน แต่ตรงนี้ดีซาเวียอยู่ใกล้ๆยูดูอลิเซนกับ Eagle Esport ยังนะ
ครับ ยังไม่ fight กันนะตรงนี้แต่ว่า
ยังครบอยู่ <laughs> คือไฟแล้วแต่ว่ามันยังไม่แบบสุดอะ
ใช่โอ้โหแล้วเขาตัดสินใจแยกออกไปด้วยนะไม่ได้ move ผ่านทางด้านของ Eagle Esport นั่นเอง เนี่ยไหลมาลายตรงนี้แล้วพุ่งเข้าคอรี่ไปเลยแต่ว่ามีบุรีรัมย์รอรับอยู่แล้วไซยามิวไปได้น็อกดาวน์มานะเมื่อสักครู่นี้
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มีอินฟินบุรีรัมย์อยู่ด้วยนะ แล้ว My Name P พยายามจะน็อกพยายามซ้ำเนี่ยซ้ำไปแล้วค่ะเลโพบอยโดนซ้ำออกจากเกมไป
ไม่ให้เข้ามานะ position ตรงนี้ครับผมสำหรับบุรีรัมย์ถ้ามาชิดได้ในบุรีรัมย์ก็จะต้องระแวงทั้งข้างล่างแล้วก็ทางด้านบนนะฝั่งตรงข้ามแล้ว
อุ้ย ทะลุต้นไม้
เห็นนิดเดียวก็เอาได้หมดนะ
ต้นไม้มี แม่ไม่สามารถบังได้จริงๆตรวจโทรศัพท์ทียังไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น
ต้องครับผม <laughs> เราอยู่ไกลๆนะอีก 2 คนนะตรงนี้
ล้อเล่นล้อเล่น ค่ะ
โอ้โหเหมือนน่าจะแบบนี้น่าจะขยับเข้ามาในมุมที่เพื่อนโดนน็อกแหละนะต้องดูว่า น่าจะมา reset เพื่อนครับ
เฮ้ยเราเมื่อกี้เอ้ยเจอแวมไพร์ไปแวมไพร์ออกไปนี่โดนไหมเนี่ย
ไม่น่าโดน
ไม่น่าเหลือ
ไม่น่าเหลือเหรอเอาฮะ
อ่ะกลับมาที่เกมตรงนี้ Eagle Esport 4 Level อยู่ในบ้านมุม10นี่นกระเบิดทีเดียวหายแต่ตรงนั้นยังมีค้ำให้อยู่แลปปี้แต่เขาจะมูเข้ามายัดในบ้าน
อุ้ย
แล้วมียิงสแปมไปแต่เปลี่ยนมุมพอดีแลปปี้แต่ปาดมาอย่างนี้
ยังไง โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับผมยังได้อยู่นะสำหรับทางด้าน
เอ้า
Eagle Esports นะแต่ว่าเต็ม Entertainment อุ้ยรอดยิงรอดหน้าต่างมาเกือบหาย
อุ้ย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  กำแพงมันมีผลอยู่ไหมคะเกมนี้หรือยังไง
เอาแล้วดิยังไงฮะตรงนี้สำหรับเต็ม Entertainment นะอาจจะต้องรับจาก Eagle Esports ถึง4คนนะ2คนตรงนี้ครับเราเย็นครับไปได้ทางด้านของไรแคนนะออกจากเกมไป Faze clan เสียไป1คนนะผม ยังไงฮะ
นั่นนี่ค่ะยูดูค่ะไปน็อก My Name P เหมือนกันค่ะไซมิล
ครับ
แต่ว่าเต็ม Entertainment บอกเลยว่ารอรับ Eagle เพราะมุมมันมีแค่มุมบ้านไงแล้วรถระเบิดไปแล้ว1เหลือ2คัน
ใช่ แต่ก็ไม่แน่นะวงอาจจะตบขึ้นมาบนซ้ายอีกก็ได้เดี๋ยวต้องรอดูวงด้วยฮะ
ต้องดู ไหน
ปึ๊บ
โอ้ย
อุ้ยขึ้นบนขวา
วงฉีกอะดิ
ต้องเข้าด้วยกันทั้งคู่เต็มก็ต้องขยับเหมือนกันนะ
แต่ว่าตอนขยับนี่แหละสำคัญ แล้วนี่ไง DBD ไปน็อกแฟรงกี้มาได้แล้วไทเกอร์ก็ไปน็อกยูดูมาเหมือนกัน โอ้โหตอนนี้บอกเลยว่านัวมากจิมมี่ก็ไม่ได้
โอ้โห
DX ซาเวียเหมือนกัน
มุมมาอย่างสวยนะแต่พอจะขยับเข้ากลางมากกว่าเดิมนี่เรียบร้อยเลยฮะ KENGZO ได้ไซยามิวไปแต่โมกินี่ได้ทางด้านของเอ็กโคฮะแล้วก็เป็นทางด้านของโทนี่เคนะคิวซิลไปครับผมแล้ว KENGZO ฮะปิดทางด้านของไซยามิวไปเรียบร้อยครับผม
แล้วตอนนี้เคมุมนี้จุกอยู่จุกอยู่จุกอยู่แล้วมีคนค้ำให้พยายามยิงสเปรย์ไปแล้วจะพยายามเก็บไม่ได้ยังเก็บไม่ได้แล้วจังหวะกระโดดปาดแต่ว่าตัดภาพมาตรงนี้ดีซาเวีย
เฮ้ย โอ้โห ยังไงข้างหลังมาแล้วโทนี่เค รออยู่แล้วมุมนี้คูณ4แล้วสลับมาเป็น
เฮ้ย
red dot อย่างรวดเร็ว
เฮ้ย
ยังไง snap มา1 2และเรียบร้อย
เรียบร้ อยโทนี่เค
โอ้โห
ค่ะปิดดีซาเวียไปจบอันดับที่8 2 คิว
นะขยับแรงพลอยเพิ่มขึ้นไปอีกครับผม แล้วข้างในมุมนี้เป็น MELA นะที่โดนตัดน็อกดาวน์อยู่แต่ไม่แน่ใจว่า kill feed ตรงนี้ Faze clan รู้หรือเปล่าเหมือนจะไหลเข้าไปเก็บงานแล้วมอแมนนะไปเนตได้หน้าของ F1 แล้วได้นำชิ้นด้วยเก็บ2
รออยู่แล้วไงเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วน็อกซ้ำออกไปเลย
โอ้โห เอาแล้วดิเหลือคนเดียวเฉยเลยนะสำหรับ Eagle Esports นะ2คนของ Tem Entertainment แล้วถ่ายเข้ามาใน smoke แบบนี้แต่ยังไม่ได้ถือปืนนะเป็น DPS
อุ้ยอุ้ยแล้วจังหวะโผล่มาพอดี
ได้ 1ได้2แล้วหมดเลยโอ้โห2 ลุม4
โอ้โห
โอ้โหเต็ม Entertainment ครับผม
เอาเรื่อง แล้ววินทอเรสไปเก็บกอทันนี่ออกจากเกมไปแล้วนี้เหลือ5ทีมสุดท้าย บุรีรัมย์ตรงนี้สกายโอลี่ไปน็อกโทนี่เคที่เมื่อกี้ on fire จัดๆแล้วอินฟินิตี้ต้องออกจากเกมไปอันดับที่6แต่ว่า
ถูกต้องครับ
kill เยอะนะ
ถูกต้องนะแล้วใน top 5 ตอนนี้เนี่ยมีทีมไทยถึง3ทีมด้วยกันนะตรงนี้เป็น Faze clan เต็มเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วก็บุรีรัมย์นั่นเองครับ
อุ้ยแล้วบุรีรัมย์เหลือ4
โอ้ซึ่ง คนตรงนี้ยังไงตรงข้าม มีโอกาสจะโดนบังคับให้ปะทะกับ FaZe Clan หรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูวงฮะใน minimap ยังไม่ขึ้นมานะ
แต่ว่าไทเกอร์เห็นแล้วค่ะยิงสแปมโอ้โหต้องกระโดดออกจากรถก่อนเลยโทนี่บอกโดนอีกแล้วเหรอโอ้โหแล้ว
แล้วปืนเป็นเวกเตอร์เฮ้ยโอ้โห
รถมันเลื่อนพอดีเมื่อกี้
เป็นไมเนพีนะที่ได้น็อกดาวน์ไปครับผม ยังไงระยะนี้อุ้ย ไหลเข้ามาเจอเจ้าบ้าน
น้องมุม โอ้โหแต่ว่า MR ไฟไปเก็บไทเกอร์น็อกมาได้แล้วสวนคืนมาเก็บโทนี่ออกจากเกมไปแล้วเทมตรงนี้กระโดดไม่ติดนิดนึงแต่พยายามจะเงียบๆเงียบๆไม่ให้ดินเสียงว่ามาตรงนี้แล้ว
แล้วดีบีด้วยฮะตรงนี้ผมบอกเลย
โอ้ปืนนี้
ลูกซองเดือด
พร้อมสู้แล้วปาสโมกไปบอกเลยว่า เหม็นควันตรงนี้ นึกว่าใครฉีดยุง <laughs> ใครฉีดยุงหรือเปล่า
โอ้เต็มบ้านไปหมดนะโอ้แต่เขารอใต้ดินนะตรงนี้ ยังไงราโมนแล้วนี่ KENGZO ครับไปได้วินทอเรสครับยังไงก็ต้องไฟท์กันจริงๆครับเพื่อที่จะลงไปทางด้านล่างให้ได้นะKENGZO ปิดวินทอเรสไปนะตอนนี้ FaZe Clan เหลือคนเดียวแล้วเขาทำต่อเลยฮะ
บุรีรัมย์ตอนนี้เหลือ4คนแล้ววิ่งไล่เลย
สี่คนทีมเดียวด้วยนะ
แล้วถือ UMP ไล่ด้วยแล้วดู MR5 อยู่คนเดียวโดเนท
โอ้โห แล้วว งอยู่กับบุรีรัมย์ด้วยฮะ
โอ้โหต้องเคลียร์ถ้าเคลียร์ MR5 ได้นี่คือหลอมๆเลย
ใช่ฮะแต่ก็ต้องระวังงูทางด้านหลังด้วยนะแล้วเห็นนะ
นี่ไง
ปาดเลยเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้โหเฟซแคน
Faze Clan
นะจบอันดับที่5ไปครับผมแต่9 kill
โอ้โหเยอะมาก
เอาเรื่องอยู่นะ เอาฮะ
เอาสุดเลยค่ะแล้ว airdrop ตกให้บุรีรัมย์ด้วยเอาแล้วไงแล้ววงเป็นของเขา
โอ้ เกม แม่ อะไรมันจะ ให้ขนาดนี้นะ
<laughs>
คือต้องได้ฮะพูดกันตามตรงก็คือต้องได้ฮะวงแบบนี้สำหรับบุรีรัมย์นะ
โอ้ ขอเรียกว่าวงแอดมิน เสกให้แล้วตรงนี้เอสโซซิปเต็มยังคงอยู่กับ NFT อยู่แล้วมีเน็ตยังมีควันอีกเหรอ ยังฉีดยุงกันไม่เสร็จเหรอหรือยังไง
สโมกเยอะเหลือเกิน ไงฮะเล่นอยู่ใต้ดินแบบนี้ โอ้โห
โอ้ยแล้ว วนอยู่ มอแมนก็พยายามจะปาเน็ตเข้ามาในบ้านแต่ว่าอุ้ยมีไฟเผามันร้อน
อุ้ยแล้วตัว10เหมือนจะโดนไฟนะน่ะเจ็บจัดแล้วเรียบร้อยเป็น
เรียบร้อย
damage ของวงครับผมแต่บุรีรัมย์บอกว่าขอละกัน kill นี้ โอ้มาแจมแล้วได้ kill เพิ่มไปครับผมแล้วนี่ฮะจบอันดับที่4ไปแล้ว NFT ยังไงเอ้า
สถานการณ์แบบนี้เอ้า
งูนี่ไงอย่างที่บอก
นี่ไงงูมาอยู่ดูไปน็อก
ต้องระวัง
My Name P อริโอ
แต่ก็ถือเป็นผลดีฮะเขาเปิดจุดแล้วเรียบร้อยนะแบบนี้บุรีรัมย์รู้แล้ว
หันมาโฟกัสแน่นอน
ว่ามีงูทางด้านหลังนะ
วิจะน็อกเอ๊ะจะซ้ำให้ได้แต่มุมเอ้ยเฮ้ยข้ามมา
นี่แต่แนบมาดูซะหน่อย
อ๋อเป็นการหาข่าวให้เพื่อน
นะแจ้งข่าวให้เพื่อนครับผม ตรงนี้เดี๋ยวล็อกตายแล้วแน่นอนนะแต่เราทางด้านของมอมแมนนะอีก2คนเหมือนจะส่งไปโฟกัสทางด้านของยูดูอาร์แอนครับขี่ขวามาแล้วเรียบร้อย ไอเอ็มพีก็ดูให้อยู่แล้วเอ้าเป็นมอมแมนนะที่ได้ kill ของไอเอ็มพีไปฮะดูติวมาและเรียบร้อยครับผมทางด้านของเต็มเทนเมนต์จบออกไปก่อนแล้วยูดูอะไรเฮ้ยตัดได้ก่อนแต่
เฮ้ย
เน็ตผิดพอดี
เรียบร้อย
โอ้โหนี่ฮะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผม
ทีมไทย
ทีมไทยอีกแล้วบุรีรัมย์2ไก่วันนี้
อีกแล้ว ใช่ค่ะ โอ้โหเล่นได้ดีมากๆนะ
ครับ
จริงๆก่อนหน้านี้ก็เกือบได้เหมือนกันสำหรับการ move วงแต่ว่ารอบนี้เนี่ย
ใช่
move ได้สวยแล้ววงเป็นของเขาแล้วแถมได้ airdrop สุดท้ายด้วย
โอ้โหชุดแน่นมาเลยนะครับผม